ครับ เที่ยวประเทศลาวครับหนองคายครับพี่น้อง จังหวัดหนองคายครับ นี่สะพานมิตรภาพไทยลาวครับหนองคาย นู่นไปลาวนะครับพูดลาวลาวอยู่พูด นี่ก็ลาวกันครับ
ลาวอยู่ทางหน้า
ลาวลาวกัน ลาวอุดรครับตรงนี้ นี่ครับอากาศสวยงามครับ โอ้ฝนจะมาแล้ว ดูดิ ฝนฟ้าครับน้องอากาศเปลี่ยนลาว ซูมเห็นป้ายประเทศลาวได้ไหมวะ ที่ป้ายโฆษณาเป็นลาวหนังสือลาวอ่ะ
ไม่มี
นู่นไงนู่นไงนู่น
ไม่ได้ตั้งหลายภาคภาษาจีน